กายที่มีสุขภาพดีก็หมายความว่ากายที่แข็งแรง ที่เดินได้ ยืนได้ นั่งได้ มีกำลัง มีทุกอย่าง รวมทั้งมีความคิดที่ดี ถ้ามีสุขภาพจิตที่ดีก็มีกำลัง เป็นกำลังที่จะแผ่ความเมตตาให้แก่คนอื่น มีกำลังที่จะคิดในสิ่งที่ถูกต้อง ที่จะทำให้มีความเจริญรุ่งเรืองแก่ตัว และความเจริญรุ่งเรืองในสังคม พระราชดำรัสของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 ตั้งอยู่เลขที่ 8/8 หมู่ 8 ตำบลดงขี้เหล็ก อำเภอเมืองปราจีนบุรี จังหวัดปราจีนบุรี คำขวัญประจำโรงเรียนคือ ลูกหนองจวงวิชาการเด่น เน้นการมีงานทำ เลิศล้ำความประพฤติ ยึดการดูแลช่วยเหลือนักเรียน สถานที่ภายในโรงเรียนประกอบด้วย อาคารเรียน3หลัง โดมอเนกประสงค์1หลัง โรงอาหาร1หลัง ห้องพยาบาล1หลัง โรงน้ำดื่ม1หลัง และห้องน้ำ3หลัง โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง บริหารงานโดยท่านผู้อำนวยการทรงพลทรัพย์เจริญ มีครูและบุคลากรจำนวน 19 คน นักเรียนจำนวน 254 คน บริหารงานร่วมกับหัวหน้างานทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่ นางสาวนิพานาสมจิต บริหารงานวิชาการ นางสมบูรณ์อุดมทรัพย์ บริหารงานบุคคล นางณภัทรารัตน์อดทน บริหารงานงบประมาณ และนางสาวพรทิวาโมงปราณีต บริหารงานทั่วไป นอกจากนี้ยังมีบุคลากรครูที่มากพร้อมทั้งประสบการณ์ และความสามารถในการถ่ายทอดองค์ความรู้ สู่ผู้เรียนอย่างมีคุณภาพ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล จนถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ซึ่งแบ่งเป็น 4 ระดับได้แก่ ระดับอนุบาล 1 ถึงอนุบาล 3 มีนางวนิดาอาจรักษา เป็นหัวหน้าระดับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 มีนางสำรวมผลประเสริฐ เป็นหัวหน้าระดับ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 มีนางสมบูรณ์อุดมทรัพย์ เป็นหัวหน้าระดับ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 มีนางสาวพรทิวาโมงปราณีต เป็นหัวหน้าระดับ โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จัดสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ของนักเรียน ที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่มีความเพียบพร้อม ทั้งห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัย ห้องสมุดที่ให้บริการนักเรียน ครู และคนในชุมชน นอกจากนี้ยังมีสารสนเทศที่ทันสมัย ไว้ให้บริการในห้องสมุดอีกด้วย ห้องพยาบาลสำหรับรักษาและปฐมพยาบาลเบื้องต้น ห้องดนตรี ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ สนามเด็กเล่นต้นแบบตามหลักพัฒนาการสมอง BBL เล่นตามรอยพระยุคลบาท โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาปราจีนบุรีเขต1 สนามกีฬาที่ส่งเสริมการออกกำลังกายของนักเรียน ศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียง ตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ระบบเทคโนโลยีสารสนเทศ มีระบบบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน บุคลากรครูอย่างเป็นระบบ ซึ่งสามารถแจ้งเตือนการมาเรียนของนักเรียนได้ทันที ผ่านทางระบบโมบายแอปพลิเคชัน ที่ชื่อ iBug Life สามารถดูรายการบันทึกการเข้าออกโรงเรียนของนักเรียน และแสดงรูปภาพนักเรียนได้ทันที นอกจากนี้ยังมีการจัดการระบบอินเทอร์เน็ตไร้สาย ครอบคลุมทั้งโรงเรียน ช่วยสนับสนุนการจัดการเรียนการสอน ทั้งในและนอกห้องเรียน เพื่อเสริมสร้างทักษะและการพัฒนาการในทุกๆด้าน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีระบบบริหารจัดการที่สนับสนุนการจัดการเรียนรู้ ให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกระดับชั้น สุขภาพที่ดีย่อมส่งผลต่อคุณภาพการศึกษาของเด็กและเยาวชน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ดำเนินการเสริมสร้างความรู้สู่สุขภาวะ โดยจัดทำโครงการ โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ซึ่งเป็นกระบวนการดำเนินงาน ให้เกิดกิจกรรมส่งเสริมสุขภาพและป้องกันโรคทางด้านโภชนาการ อาหารที่ปลอดภัย การให้คำปรึกษาและสนับสนุนทางสังคม การบริการอนามัย โครงการร่วมระหว่างโรงเรียนและชุมชน ซึ่งโรงเรียนได้ดำเนินงานตามแนวทางโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพ ระดับเพชร มีการดำเนินงานให้ครอบคลุมมาตรการทั้ง 3 ด้าน มีสระว่ายน้ำเพื่อชีวิต โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ได้ตระหนักถึงความปลอดภัยของนักเรียน จึงมีนโยบายให้นักเรียนต้องว่ายน้ำเป็น เล่นน้ำได้อย่างปลอดภัย เพื่อให้นักเรียนที่เรียนรู้ในโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง ว่ายน้ำเป็น สามารถช่วยเหลือตนเองได้ทุกสถานการณ์ มีสุขภาพอนามัยที่แข็งแรงสมบูรณ์ และสนใจการเล่นกีฬา ห่างไกลยาเสพติด สถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข นักเรียนของโรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์ ไม่ติดยาเสพติด มีมาตรการป้องกันการแพร่ยาเสพติดเข้ามาในโรงเรียน และรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดอย่างต่อเนื่อง ศูนย์การเรียนรู้น้อมนำคำสอนพ่อ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนเป็นคนดีมีศีลธรรม การทำให้ชีวิตมีความสุขนั้น สิ่งแรกที่ต้องละเลิกคืออบายมุข เพราะเป็นภัยต่อชีวิตมากที่สุด ที่สำคัญต้องดำรงชีวิตอยู่อย่างเรียบง่าย และพอเพียง พึ่งพาตนเอง สนามเด็กเล่นตามหลัก BBL แหล่งเรียนรู้การเล่นตามรอยพระยุคลบาท การเล่นในสนามเด็กเล่น BBL นั้นทำให้เด็กนักเรียนมีสมรรถภาพทางกายดีขึ้น และมีผลต่อความฉลาดทางการเคลื่อนไหว ร่างกายที่สัมพันธ์กับทักษะดีขึ้น ทั้งการเคลื่อนไหวร่างกายพื้นฐาน และโดยเฉพาะทักษะทางกลไกทั่วไป เกี่ยวกับปฏิกิริยาการตอบสนองการรับรู้ และการควบคุมการเคลื่อนไหวร่างกายตามคำสั่ง โรงอาหารมีคุณภาพ สะอาด ปลอดภัย อาหารและเครื่องดื่ม มีคุณค่าทางโภชนาการครบถ้วน ถูกสุขลักษณะ และพอเพียงต่อความต้องการของร่างกาย ไม่มีสารพิษ หรือสิ่งเจือปน ที่ก่อให้เกิดอันตรายต่อร่างกาย โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง มีมาตรการควบคุมเพื่อความปลอดภัยจากการลดการแพร่เชื้อโควิด -19 6 ข้อปฏิบัติในโรงเรียนได้แก่ 1. คัดกรอง Screening 2. สวมหน้ากาก Mask 3. ล้างมือ Hand Washing 4. เว้นระยะห่าง Social Distancing 5. ทำความสะอาด Cleaning และ 6. ลดการแออัด Reducing การคัดแยกขยะเพื่อส่งเสริมสภาพแวดล้อมที่ดี และเอื้อเฟื้อต่อสุขภาพนักเรียนและบุคลากร โรงเรียนน่าอยู่ ใช้ขยะสร้างและเพิ่มมูลค่า โรงเรียนมีการผลิตปุ๋ยอินทรีย์ใช้เอง ลดรายจ่ายในการซื้อปุ๋ยใส่ต้นไม้ และโรงเรียนเลิกใช้สารเคมี ยาฆ่าหญ้า ยาฆ่าแมลง เป็นการจัดการขยะอินทรีย์ในโรงเรียน ชมรมอย.น้อย เพื่อให้นักเรียนมีความรู้ ความเข้าใจถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้บริโภค สามารถปฏิบัติและเลือกซื้ออาหารและผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพและปลอดภัย นักเรียนสามารถถ่ายทอดความรู้ให้กับผู้อื่น ตลอดจนสร้างเครือข่ายคุ้มครองผู้บริโภค ทั้งในโรงเรียนและชุมชน เจ้าหน้าที่จากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลดงขี้เหล็ก ตรวจภาวะเฝ้าระวังสุขภาพช่องปากปีละ2 ครั้ง นักเรียนมีความรู้และทักษะด้านสุขภาพอนามัยทางเพศ ในการเรียนการสอนรายวิชาสุขศึกษา ทุกระดับชั้น และการบูรณาการรายวิชาอื่นๆที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนมีการจัดกิจกรรมเพื่อพัฒนาผู้เรียนด้านสุขอนามัยทางเพศ ได้แก่โครงการเพศวิถี และการจัดกิจกรรมวันสำคัญต่างๆ เช่น วันงดสูบบุหรี่โลก วันต่อต้านยาเสพติดโลก นักเรียนและบุคลากรของโรงเรียน อยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ปลอดภัยจากบุหรี่และยาเสพติด มีการปรับปรุงห้องน้ำให้มีความน่าใช้ สะอาด โดยการดำเนินงานของนักเรียน ตลอดจนคำนึงถึงความปลอดภัย และเพียงพอต่อจำนวนการให้บริการ นักเรียนและบุคลากร มีน้ำบริโภคที่สะอาด ปลอดภัย และเพียงพอ นอกจากนี้ยังมีการตรวจสอบเครื่องมือต่างๆ เช่น การตรวจสอบถังดับเพลิง ให้พร้อมใช้งานอยู่เสมอ มีการส่งเสริมความรู้ และตระหนักป้องกันอุบัติภัย การอบรมแผนซ้อมป้องกันอัคคีภัย มีจุดรวมพลเมื่อเกิดอัคคีภัย กิจกรรมขับขี่ปลอดภัย การรณรงค์สวมหมวกกันน็อก การจัดสารวัตรนักเรียน ดูแลความปลอดภัยการจราจร บริเวณหน้าโรงเรียน ร่วมกับคณะครู เป็นประจำทุกวัน ทั้งเช้าและเย็น สุขภาพกับการศึกษาต้องดำเนินการควบคู่กันไป ให้เกิดการประสาน เอื้ออำนวยประโยชน์และเกื้อกูลซึ่งกันและกันในทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง เพื่อผลลัพธ์ที่มีประสิทธิภาพสูงสุดต่อกลุ่มเป้าหมายที่สำคัญที่สุด คือนักเรียน โรงเรียนชุมชนวัดหนองจวง จึงมุ่งหมายในการทำหน้าที่ในการปลูกฝังจิตสำนึกที่ดี และเป็นสถานศึกษาต้นแบบส่งเสริมสุขภาพต่อไป